พวกเราจาก Ford New Era Sales รามอินทรา
แล้ววันนี้เราอยู่กันที่บูธ Ford ที่งาน MOTOR EXPO สองพันยี่สิบสาม
และสำหรับรุ่นไฮไลท์ในงานของเราค่ะ เรียกได้ว่าท็อปในท็อปค่ะ มีเทคโนโลยีทุกอย่างที่ พี พี วี ควรจะมีค่ะ นี่เลย Everest Wildtrak ค่ะ ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนสองหมื่นสองพัน บาทค่ะ มาพร้อมดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
และอยู่กับอีกหนึ่งไฮไลท์นะครับ เป็น King of Truck เลยครับ รุ่นนี้ Next Gen Ranger Raptor สามจุดศูนย์ Twin Turbo ครับ ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ และดอกเบี้ยในงานมีดอกเบี้ยพิเศษนะครับ เป็นดอกเบี้ย หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองครับ
ภายในงานยังมี Everest หลากหลายรุ่นมาให้ดูค่ะ พร้อมคันนี้ค่ะ ราคาพิเศษด้วย ตัวนี้นะคะเป็น Everest Sport บวกแพ็กเกจค่ะ มาในราคา หนึ่งล้านสี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ดอกเบี้ย หนึ่งจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น น่าสนใจมาก ๆ เลย
สำหรับกระบะ Next Gen Ranger นะครับ ในงานนี้มีดอกเบี้ยพิเศษ ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สี่สิบแปด เดือน ก็จะมีรุ่น Sport และ เอ็กซ์ แอล เอส นะครับ และพิเศษสำหรับในงานครับ กระบะ Open Cab เอ็กซ์ แอล Plus ราคา เจ็ดแสนเก้าพัน บาท เหลือเพียง ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับ
สำหรับ Ranger ที่ขายดีของเรานะคะ นี่เลย เจ้าตัว Wildtrak ค่ะ เรามีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบ เดือนค่ะ
พี่พึ่งครับ นอกจากโปรโมชั่นพิเศษภายในงานเนี่ย แล้วถ้าลูกค้าจองในงานเนี่ย ได้อะไรพิเศษอีกไหมครับ
แน่นอนค่ะ ปีนี้ Ford ทุ่มทุนมาก ๆ เลยค่ะ ลูกค้าทุกรายนะคะ ที่จองตั้งแต่วันที่ สามสิบ ถึงวันที่ สิบเอ็ด นี้ค่ะ พร้อมออกรถในเดือนธันวานะ Ford แจก Raptor สองจุดศูนย์ ด้วย และยังไม่หมด มีเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกเคสด้วยค่ะ
โห ก็คือสำหรับผู้ที่ออกรถภายในเดือนธันวาที่จองในงานเนี่ย ลุ้นรับ Raptor สองจุดศูนย์ เลยเหรอพี่พึ่ง
ใช่
โอ้ คุ้มมากเลยนะ
สำหรับเพื่อนๆที่อยากมางานนะคะ และยังไม่มีบัตรนะคะ สามารถทักกับเรามาสองคนได้นะคะ ที่เบอร์ทางด้านนี้ค่ะ
และท่านใดไม่สะดวกมางานนะครับ ทักมาหาผมได้ที่เพจ Ford New Era Sales รามอินทรานะครับ หรือใครอยู่ละแวกใกล้เคียง ก็เข้ามา test drive ที่โชว์รูมได้นะครับ โปรโมชั่นเดียวกับงาน MOTOR EXPO เลย